ปักหมุดลิซ่าโผล่เวนิสอิตาลีวาร์ปเก่งมาก งานไม่ใหญ่แน่นะวิ ลุ้นกระทบไหล่เซนดายา สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตความเคลื่อนไหวช่วงดึกกันสักนิดนึง เห็นว่าล่าสุดนี้ลิซ่าและบูการีค่ะจะไม่ให้แฟนๆรอคอยอีกต่อไป เหมือนทางแบรนด์บูการีนี้จะมีการเปิดตัวเครื่องเพชรหรูหราแห่งอิตาลีค่ะ ก็จะเปิดตัวเครื่องเพชรระดับสูงนะคะเมดิเตอร์เรเนียนในวันที่ 17 พฤษภาคม เวลา 17 นาฬิกาค่ะ ก็จัดที่เมืองเวนิสอิตาลีนะคะ บ้านเกิดของบูการีค่ะ จัดงานเครื่องเพชรระดับสูงค่ะ บ้านขนาดนี้ค่ะ มีใย GBA ระดับน้องลิซ่านี้ที่สร้างมูลค่าแบรนด์สูงขนาดนี้จะไม่เข้าร่วมงานค่ะ ตามที่คุณพ่อบาบินนะคะ ได้สร้างความมั่นใจให้กับแฟนๆค่ะ ว่าทางบูการีและน้องลิซ่าค่ะ จะมีงานในเร็วๆนี้ ซึ่งมันก็ตรงกับที่น้องลิซ่าว่างจากกิจกรรมเดี่ยวพอดีค่ะ เห็นว่ามีกลิ่นความปังปุริเย่แล้วนะคะ หลังจากที่จบคอนที่สิงคโปร์ค่ะ เห็นว่าน้องลิซ่านี้จะวาร์ปเก่งมากๆ โผล่อีกทีที่เวนิสอิตาลีแล้วล่ะค่ะ เพราะพี่โมเมนะคะไลฟ์สไตล์และผู้สร้างคอนเทนต์ในประเทศไทยของเราค่ะ ได้ลงรูปเจอน้องลิซ่าที่เวนิสอิตาลีนั่นเอง ก็สร้างความมั่นใจให้กับแฟนๆนะคะ น้องลิซ่าในฐานะ GBA แห่งบูการีค่ะ จะเข้าร่วมงานเปิดตัวเครื่องเพชรมูลค่าสูงในครั้งนี้อีกด้วย แฟนๆนี้ก็ได้เจอบรรยากาศนะคะที่งานคือยิ่งใหญ่อลังการออกข่าวไปทั่วประเทศอิตาลีค่ะ ซึ่งก็มีการจัดงานเลี้ยงที่วังนะคะ พร้อมกับมีแขกรับเชิญถึง 500 คนค่ะสำหรับงานปาร์ตี้และแฟชั่นนี้นะคะ ตามสื่อมีการออกข่าวว่ามีการจัดถึง 5 วันด้วยกันละค่ะ ซึ่งณการจัดงานนี้นะคะ คาดว่ามีน้องลิซ่าและนางแบบชื่อดังเซนดายาค่ะ จะเข้าร่วมงานในครั้งนี้อีกด้วย เรียกได้ว่าทั้งสองคนก็จะได้เจอกันแล้วละค่ะ งานจะมีขึ้นในวันที่ 17 พฤษภาคมค่ะ งานเริ่ม 17 นาฬิกา เวลาไทยเราคือ 4 ทุ่มไทยนะคะ เช่นเคยค่ะ ทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ